ขอให้ทุกรูปทุกนามทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิทุกดวงจิตทุกดวงญาณน้อมกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ในทุกชั้นทุกภูมิ ในทุกหมู่ทุกเหล่า ผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลาย ในทุกๆภาคส่วน ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อพระสัจธรรม ต่อพระนิพพาน ต่อองค์มหาบารมี ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในสติสมาธิ ในปัญญาทั้งหลาย ในตบะฌานญาณ ในฤทธิเดชอำนาจ แม้แต่การตั้งเอา ในมรรคผลนิพพาน ในความหลุดพ้นทั้งหลาย ในวิมุตติทั้งหลาย ในวิโมกข์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา จนกลายเป็นตัณหา สอนในธาตุในขันธ์ สอนในธรรมทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในวิชาทั้งหลาย ในอวิชชาทั้งหลาย ในศาสตร์ทั้งหลาย ในความเฉลียวฉลาด ในความแตกฉาน ในความรอบรู้ ในวิชาทั้งหลาย ทั้งในทางโลก และในทางธรรม ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในโลกิยวิสัย ในทุกๆรูปแบบ ขอสละขอถอน การตั้งจิตแบบผิดๆการตั้งจิตอาฆาต จองเวรจองกรรม การตั้งจิตแบบผิดๆในการอธิษฐาน มุ่งปรารถนา
มุ่งปรารถนา
เพื่อพระนิพพาน
เพื่อพระนิพพาน
เพื่อการโปรดสรรพสัตว์
เพื่อการโปรดสรรพสัตว์
จึงกลายเป็นตัณหา
กลายเป็นตัณหา
กลายเป็นอุปทาน
กลายเป็นอุปาทาน
สอนในวาสนา
ในวาสนา
สอนในบารมี
สอนในบารมี
ทำให้ไม่หมดจด
ทำให้ไม่หมดจด
ในวาสนาทั้งหลาย
วาสนาทั้งหลาย
ในบารมีทั้งหลาย
บารมีทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หวงห่วง
สิ่งที่หวงห่วง
อาลัยอาวรณ์
อะไรอาวรณ์
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในกายในจิต
ในกายในจิต
ในรู้ในเห็น
ในรู้ในเห็น
ในญาณทัศนะ
ในญาณทัศนะ
ในวิถีญาณทั้งหลาย
ในวิถีญาณทั้งหลาย
ในทุกๆรูปแบบ
ในทุกรูปแบบ
ขอสละขอถอน
สละขอถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในสิ่งใดก็ตาม
ในสิ่งใดก็ตาม
ที่เคยปฏิเสธ
ที่เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงการวาง
ต่อการปลงการวาง
เคยเพิกเฉยเมินเฉย
เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ต่อการแสดงสัจธรรม
ต่อการแสดงสัจธรรม
ต่อการประกาศสัจธรรม
ต่อการประกาศสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
ด้วยการเข้าฌาน
ด้วยการเข้าฌาน
เข้าสมาธิ
เข้าสมาธิ
เอาแต่โลกิยญาณ
เอาแต่โลกิยญาณ
โลกิยฌานทั้งหลาย
โลกิยฌานทั้งหลาย
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ในดำรัสตรัสกล่าว
ในดำรัสตรัสกล่าว
ในพุทธโอวาท
ในพุทธโอวาท
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ที่ให้ปลงให้วาง
ที่ให้ปลงให้วาง
ให้สละในตัวมันเอง
ให้สละในตัวมันเอง
เลือกกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยปฏิเสธ
ได้เคยปฏิเสธ
หลงปรามาส
ปรามาส
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ต่อวิมุตติทั้งหลาย
ต่อวิมุตติทั้งหลาย
ต่อความหลุดพ้นทางใจ
ต่อความหลุดพ้นทางใจ
ของเหล่าพุทธสาวก
ของเหล่าพุทธสาวก
ของเหล่าพุทธสาวิกา
ของเหล่าพุทธสาวิกา
เพราะมีมานะทิฏฐิ
เพราะมีมานะทิฏฐิ
ถือในฤทธิ์ในเดช
ในฤทธิ์ในเดช
ในคุณวิเศษ
ในคุณวิเศษ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ที่ฝึกฝนเอามา
ที่ฝึกฝนเอามา
ปฏิบัติเอามา
ปฏิบัติเอามา
จนกลายเป็นมานะ
กลายเป็นมานะ
ที่ปิดกั้นปิดบัง
ที่ปิดกั้นปิดบัง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ยอมไม่ลง
ยอมไม่ลง
ปลงไม่ได้
ปลงไม่ได้
แม้แต่สิ่งที่ดี
แม้แต่สิ่งที่ดี
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ใช้อำนาจจิต
ได้ใช้อำนาจจิต
อำนาจตบะฌานญาณ
อำนาจตบะฌานญาณ
หรือน้อมนำคุณพระรัตนตรัย
หรือน้อมนำคุณพระรัตนตรัย
มาสร้างไสยศาสตร์
มาสร้างไสยศาสตร์
เล่ห์กลมนต์ดำ
เล่ห์กลมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
อวิชชาทั้งหลาย
อวิชชาทั้งหลาย
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือการทดสอบทดลอง
การทดสอบทดลอง
ในคุณวิเศษ
ในคุณวิเศษ
ของพระโพธิสัตว์
ของพระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
เหล่านักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
หรือใช้คุณวิเศ ษ
ใช้คุณวิเศษ
เล่ห์กลมนต์ดำสร้างมหาเมตตา
เล่ห์กลมนต์ดำ มหาเมตตา
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
ทำให้บุคคลอื่นทั้งหลาย
ให้บุคคลอื่นทั้งหลาย
หลงไหลในตัวเอง
หลงไหลในตัวเอง
หลงไหลในบารมี
หลงไหลในบารมี
ในคุณวิเศษทั้งหลาย
คุณวิเศษทั้งหลาย
เพื่อเอาลาภสักการะ
เอาลาภสักการะ
เอาบริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
สร้างความหลงให้สรรพสัตว์
สร้างความหลงให้สรรพสัตว์
ให้หลงยึดหลงติด
ให้หลงยึดหลงติด
ในโลกิยะวิสัย
โลกิยวิสัย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในลาภยศสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
ในความนิยมชมชอบ
ความนิยมชมชอบ
แบบโลกโลกทั้งหลาย
โลกโลกทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้แอบอ้าง
ได้แอบอ้าง
องค์คุณเบื้องสูง
คุณเบื้องสูง
เพื่อเรียกร้อง
เพื่อเรียกร้อง
ในลาภสักการะ
ในลาภสักการะ
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในผลประโยชน์ทั้งหลาย
ผลประโยชน์ทั้งหลาย
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ได้อาศัยวัดวาศาสนา
อาศัยวัดวาศาสนา
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
หาเลี้ยงชีวิต
หาเลี้ยงชีวิต
การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต้องบูชาก็ตาม
ต้องบูชาก็ตาม
หรือไถ่ถอนเอาก็ตาม
ไถ่ถอนเอาก็ตาม
ด้วยราคาค่างวด
ด้วยราคาค่างวด
ด้วยปัจจัยทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
เพื่อเอาลาภสักการะ
เพื่อเอาลาภสักการะ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ใช้อำนาจจิต
ที่ใช้อำนาจจิต
สะกดข่มทั้งหลาย
สะกดข่มทั้งหลาย
ในดวงจิตดวงใจ
ในดวงจิตดวงใจ
ของหมู่มนุษย์ทั้งหลาย
ของหมู่มนุษย์ทั้งหลาย
อามนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นบริวารแห่งตน
ให้เป็นบริวารแห่งตน
ให้เป็นข้าทาสแห่งตน
ให้เป็นข้าทาสแห่งตน
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยปฏิเสธ
ได้เคยปฏิเสธ
ปฏิฆาปรามาส
ปฏิฆาปรามาส
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งผู้โปรดสรรพสัตว์
แห่งผู้โปรดสรรพสัตว์
ต่อเนื้อพุทธังกูล
ต่อเนื้อพุทธางกูล
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
การอิจฉาริษยา
อิจฉาริษยา
ในบารมีทั้งหลาย
ในบารมีทั้งหลาย
ของหน่อเนื้อพุทธังกูล
ของหน่อเนื้อพุทธางกูล
คิดประทุษร้าย
ประทุษร้าย
ในการวางยาพิษ
ในการวางยาพิษ
วางสารพิษทั้งหลาย
วางสารพิษทั้งหลาย
หรือใช้ไสยศาสตร์ก็ตาม
ใช้ไสยศาสตร์ก็ตาม
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ต่อองคุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
เราข้าพเจ้าทั้งหลาย
เราข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมองคุณพุทธะ
น้อมองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้า
เราข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ตั้งแต่การบัดนี้
ตั้งแต่การบัดนี้
ไปตลอดกาลและนานเทิน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อาโหสิอาโหสิอาโหสิ โส